สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง On My Day ไม่รู้จะกินอะไรก่อนวันนี้ คือมีแต่กล้องปูดตั้งนั้นเลย ไม่อยากจะเซตเลย บอกนี้ ไข่ปลาเรียวกิ๋ว รสชาตินี่คือแบบ แซ่บมาก ถึงมีอะไร ห้อยจักเตียนมีแต่ของโปรดทั้งนั้นเลย สาวบอกห้อยต้องมา ถึงมีอะไร ยำไข่แมงดา คือแต่ก็ยำอยู่ข้างในเลยนะตั้งตัวเลย ทีนี้ถ้าใครพานมานะ ร้านปากลัด สิเกา วันนี้ตอนเย็นนะ แต่ว่าน้ำลง ถ้ามาเย็นน้ำลง บรรยากาศดีมากเลยแล้วอาหารนี่คือ อันนี้พี่อ๋อยสั่งเฉพาะของที่พี่อ๋อยชอบนะ แต่ว่าเมนูมีเยอะมากเลย ไอติม อันนี้ไอติมทุเรียนหมดไปแล้วหนึ่งถ้วย โอเค เดี๋ยวพี่อ๋อยกินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย